งบคนละพันห้าก็ได้พาครอบครัวมาม่วนจอยออกทริป สอง วัน หนึ่ง คืนกันที่เชียงใหม่ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติสุดฮีลใจ เล่นกิจกรรมทางน้ำที่มีทั้งสไลเดอร์พายเรือคายักเครื่องเล่นเป่าลม และทานอาหารสุดอร่อยทั้งหมดนี้กันแบบจัดเต็ม แล้วไฮไลท์เด็ดเลยคือ เมนูปลาของที่นี่คือสดตะโกนมาก เพราะมาจากกระชังปลาที่แพเลี้ยงเองแบบนี้ รับรองว่าได้ทานของอร่อย และสนุกสุด fun จนอยากอยู่ต่อกันยาวๆไปเลย
มาเที่ยวกันวันนี้พาทุกคนมาที่แพศรีล้านนาเขื่อนแม่งัดจังหวัดเชียงใหม่ จะมาค้างคืนหรือมาเที่ยวแบบ one day trip ที่นี่เขาก็มี service ให้ตามต้องการ หลังจากจอดรถเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีพี่ๆมาช่วยขนกระเป๋า เอาไปขึ้นเรือให้ด้วย นั่งเรือชมวิวสวยๆระหว่างทาง ประมาณ ยี่สิบ นาทีแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว น้องๆพนักงานน่ารักมากๆ มายืนรอต้อนรับพวกเราด้วย พร้อมเสิร์ฟ welcome drink ให้แบบเย็นชื่นใจ และช่วยขนของเข้าห้องพักอีกด้วย บอกเลยว่า service ดีสุดๆ ที่แพเขาจะเป็นระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับ จะเป็นห้องนอนแบบพัดลม อากาศที่นี่ไม่ร้อนคือนอนสบายเลย ในส่วนของห้องน้ำก็คือกว้างกำลังดี activity ของที่พักแต่ละอย่างก็คือต้องยกนิ้วให้ มีทั้งพายเรือคายักเล่น SUP board คุณแม่นี่ถูกใจมากๆพายเรือเล่นแบบไม่พักเลย สไลเดอร์ก็คือใหญ่สะใจ จะเล่นไปสิบรอบก็ไม่มีใครว่า เครื่องเล่นเป่าลมมีสารพัดแบบ เทมโพลีนอันนี้ก็คือจึ้งมาก โดดเด้งดึงดัง สนุกกันได้ทั้งครอบครัว enjoy สุดๆ
และระหว่างที่พวกเราเล่นน้ำก็จะมีอาหารเรียกน้ำย่อยมาเสิร์ฟ เป็นส้มตำปูปลาร้ารสแซ่บกับข้าวเกรียบ เอามาทานคู่กันแบบนี้คือนัวอร่อยมาก และที่เด็ดของงานอยู่ตรงนี้เลยค่ะ กับมื้อค่ำที่ทางแพเสิร์ฟอาหารมาให้แบบโซจึ้งแต่ละเมนูคืออร่อยแสงออกปากสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งแม่น้ำเผาตัวเบิ่มๆเหลารวมทะเลที่เสิร์ฟมาแบบจานใหญ่เบ้อเร่อและปลาคังผัดฉ่ากระทะร้อนนี่คือต้องยกให้เป็นที่สุด และอันนี้ special เลย กับปลาบู่นึ่งซีอิ๊วเมนูหาทานยาก ปลาสดตัวใหญ่เนื้อแน่น อร่อยจนจะ crazy happy กันทั้งครอบครัวไปเลยค่ะ ทานอาหารเสร็จเรียบร้อย ก็มาย่อยอาหารด้วยการร้องคาราโอเกะกันหน่อย เพลงมีให้เลือกเพียบปล่อยพลังเสียงกันได้แบบยาวๆกันเลย และตื่นเช้ามาก็ไม่ต้องกลัวหิวเลยนะคะเพราะทางแพเตรียมมินิบุฟเฟ่ไว้ให้เรียบร้อย มีทั้งข้าวต้มข้าวผัดไส้กรอกไข่ดาวคอนเฟลกนมสดชากาแฟขนมปังปิ้ง รับรองว่าอิ่มท้องกลับขึ้นฝั่งกันทุกคนแน่นอน
บอกเลยว่าทริปนี้คือเก็บทุกกิจกรรม สนุกสนานและอิ่มอร่อยกันได้ทั้งครอบครัว พร้อมการบริการที่สุดแสนประทับใจ ใครที่ love ที่พักที่มีกิจกรรมแน่นๆแบบนี้ แนะนำให้มาพักผ่อนกันได้เลยที่แพศรีล้านนานะครับ รับรองว่าจะต้อง very happy แบบครอบครัวเราอย่างแน่นอน
แล้วมาพักมาเที่ยวกันเยอะๆนะ
บ๊ายบาย